เกมนี้นะครับผมหลังจากที่มีอัลฟา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มาทำให้สามารถ อ่า โหลดเซฟเกมได้นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังโหลดเซฟนะครับผม ของกูหายไปเลยครับ หลอนซะเหลือเกิน เฮเช้าพอดีเยี่ยม สวัสดีมัน โอ้ซีดี ในที่สุดไอตัวที่นอนอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่อัลฟา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ มันก็ มีอะไรใส่แล้วครับเนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่มีอัปเดตอะไรนะ ก็ มาเล่นเอามาเล่นเลย มาเล่นเอาหา ลืมอาจจะ โอ้ my god what the อะไร กิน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 อาจจะอาจจะอือหืออย่าบอกนะติดพิษณจุดนี้กิ่งไม้นี่เราน่าคาดว่าจะได้ใช้เยอะแน่นอน เรา เอ๊ะเดี๋ยวนะเออแล้วทำไมเรา ใช่ กดกดอะไรวะ หรือกด กด B โอเค สร้างเป็น ที่ใส่อุปกรณ์กดไม้ วางไว้ตรงไหนดี วางไว้ตรงนี้แล้ว ไอ้เชี่ยอู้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  drop เลย drop drop อะไรเรา อะไรเรา อะไรเราโอ้ยโดนไฟเผา อะไรเรา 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 โอ้ my god อะไรวะเนี่ย อาจจะ I have the rock God damn it อ้าว กู drop rock ไปเหรอ หมด เฮ้ย คอมแบทอ่า โอเค โอ้โห เรียกว่า รีบสร้างกับดักดีกว่า นี่ต้นนี้ตัดไปแล้วที่จริง ไอ้เชี่ยโอ้โหอยู่ตรงนี้เลยอู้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  no no more no more no more กูบอกว่า no more no more no more วิ่งไปแล้ววิ่งแล้ว วิ่งไปแล้วโอ้ย แสดงว่าเมื่อกี้ได้ไม้มาเยอะพอสมควร เราจะเก็บไม้และอุปกรณ์ต่างๆเพื่อไว้สร้าง สิ่งอื่นๆกันต่อไปนะฮะ เพราะว่ามีรางว่าจะได้ใช้เยอะ สำหรับ part นี้ เดี๋ยวมันมาแน่ๆไอ้ตัวนั่งมานั่งทุกคืนเฮ้ยจะตาย หรือว่ามันเอาตัวเฮออกว่ามีกระต่ายบอกว่า กระต่าย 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 กระต่ายไม่ปล่อยเข้าไป จะอ๋ออยู่นี่นี่เอง สวัสดีนะเพื่อนไม่ได้เจอมึงนาน ฉันกำลังเหม่อมองท้องฟ้าไกล มองสู่ดวงดาว คุณ อาจจะ ฉันก็มาเหม่อมองท้องฟ้าไกลเหมือนกันสวัสดีเพื่อน พวกแกเล่นบ้าอะไรกัน หลับไป นั่นแหละสปาราเฮผู้ใดโผล่มาข้างหลัง โผล่มาปิกสไป อย่างเงี้ยครับผมแม่ใช่เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน มีถั่วไหม ไอสัตว์เอาอีกแล้วเหรอเหี้ยอะไร โอ้ยโอ้ยอะไรอะไรกัน ถามแค่มีถั่วไหมมันเล่นกันขนาดนี้เลยเหรอ ไปเลยนะบ้านกู โอ้ยงานหยาบ มันต้องมี ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันก็ต้องมีการสังหารหมู่เกิดขึ้นแน่ๆกินไป เอิ่ม I am slowly bird you know. What the what what Hello guys, uh what are you doing here? Visit my home? Okay, right. Um, you welcome. No, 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 no. โอ้โห แดกศพเพื่อนตัวเองกันมันแล้ว ณ จุดนั้นครับ ข้างหลังมันคือกับดักที่เราทำไว้มันเดินขึ้นมาข้างๆกู กับดักกูนี่
What you say? Mm, that you only meant well, well, cause you
อ้าว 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 อ้าว
จะออกไปแตะขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ
อ้าว What the f อะไรที่สุดยอดเลยโอเค สร้างอะไรผ่านไม้กันบ้างดีกว่า นี่ นี่ครับเราจะสร้างอาณาเขตกัน กด E ชื่อ ผมไม่แน่ใจว่าเราไปเดินไปโดนกับดักเองจะเป็นไรไหม รู้แต่เมื่อกี้นี้หัวหน้าเผ่าของ หนึ่งในหัวหน้าเผ่าออกไปแตะขอบฟ้าเรียบร้อยแล้ว อะไรไอเราก็เอ้า ก็คือมีคนมาโดนแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ พอมันขึ้นอย่างเงี้ย แสดงว่ามันอาจจะแบบวิ่งกลับแล้วก็ โดนนะ แล้วให้กูทำยังไงเนี่ยเซตกลับได้ไหม ตายแล้วครับ โคตรพลาด แล้วคือเซตกลับไม่ได้ด้วย อืม พังได้ไหม น่าจะพังได้ กำเกมนี้แม่ง จะออกไปแตะขอบฟ้า ปีนขึ้นนะ โอ้ยพี่ตูนมาเอง ออกไปแล้วไม่กลับมาด้วยเป็นเรื่องที่ดีแล้วเมื่อไหร่มันจะเช้า เห็นได้ข่าวคนแค้นที่บ่นจะเช้ามาสักพักหนึ่งแล้ว ชื่อ ไปครับยาวๆโอเค กดอะไรไลฟ์นะ ผมจำไม่ได้แต่เมื่อกี้จำได้ก็ เมื่อกี้คือกด L แล้วค่ะ ค้างไปเลย แล้วก็สักพักก็ เล่นได้มัน โอเคกด C เดินไปเก็บใหม่ สวัสดี Hello the bird You get some rock and roll ไม่ใช่ละ อืม ก็เงือกันต่อไป แม่ยังออกไปแตะขอบฟ้าขนาดนั้นก็ไม่บอก รีมูฟไม่ได้ด้วยตายแล้ว เอ้า แล้ว แล้วขวานตุกคือพังแล้วเหรอ ใหม่ก็ได้ว่า ต่อไปสิ่งที่เราจะทำกัน เอ่อ เป็น ไอ้นี่ดีไหมเนาะ เอ๊ะ ไม่เอาดีกว่า เป็นไอ้นี่ดีกว่าครับ เป็นประมาณว่า ไอ้แปลงเกษตรกรรม กรรมเวร โอเค เฮ้ย ใช้แค่สองอันเลยเหรอเองอะ ได้ข่าว ได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้ มันบอกกี่อันวะ มันบอกห้าอันครับ ไอเทมนี้ เราทำอะไรได้ครับ แล้วก็เราทำอะไรได้ ปลูกถั่วกินได้ไหม เงียบ What What can I do to you อ่า สร้างเรือออกไปแต่ขอบฟ้ากันอีกสักรอบดีไหมครับ ไหนๆก็ไม่มีอะไรทำ Alright อืมจบจบ ชิบชิบชิบ ชิบ กด E วาง อ่า เราจะ หรือว่ามันจนจะข้ามอีกรอบเลย รับสักรอบ เดี๋ยวจะเช้า โอ้โห เที่ยวจะเช้า สปินไร้ราวกันมันเลยครับ อืม หลับสักรอบ มันไม่มีตอนเช้าแล้วหรือไง โอ้ right What the Hey, what should you do in man? ตอนนี้ไล่กดหมดแล้ว อ่ากดตัว L โอ้โห ออกไปแต่ขอบฟ้ากันมันแล้ว นั่น โอเค กูตกใจเล่นทำไมเนี่ย อะไร เมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย เขาเรียกว่าการ ที พี โอ้โห อะไรเนี่ย แคปรูปซะหน่อยครับ แช่ โอเค โอเคครับ เราก็จะขอจบ part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เราก็จะมาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผม สำหรับ The Forest นะ To be continue นะครับ สำหรับ part นี้ก็ ขอจบความเงิบงงมึนของเกมนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะ What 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 the fuck are you doing? Oh, we gonna make the frog. โอเคครับ To be continue ครับ